ไป แต่ตรงนั้นตรงตรงบายตัวนึงขวามือตัวนึง เลน่าเลน่าตรงนั้น มีเลน่าด้วย
โอ๊ยไอ้เหี้ย
สิบตัวนั้นไปสิบ
กูเจ็บใจมาก
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่ตายไอ้เหี้ยมันยาวอ่อนจัด
มึงไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่คนพิมิตปะ
เหี้ย
ไม่มี
บางตา
ทำอะไร
พับจีกูอย่างลั่นอ่ะมันอ่ะกูบอกเลย
เออแต่พับจีปะกูคิดถึงพับจีแล้ววะ
กูกดเมื่อกี้กูกดค้างเลยอ่ะ กูไม่คิดอะไรละ
ไม่หันไม่หันมามองเลยนะเมื่อกี้
นี่สีเราวะครบเกิดครบเกิดระวังระวังครบอันติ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 
วันใดที่เหนื่อยล้าอย่าลืมพักผ่อนและเอนกายเนื่องจากภารกิจที่ฉันยังกลับไม่ได้ฉันรับรู้ถึงการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าวันใดไม่มีฉันจะอดกันและอดทนให้ได้จักรวาลอันกว้างใหญ่ฉันเชื่อในพรหมลิขิตความรักไม่มีคำตอบไม่มีเหตุผลทางฟิสิกส์ฉันเกิดมาเพื่อรักต่อให้มีแค่หนึ่งชีวิตแม้อาทิตย์จะเป็นศูนย์ฉันจะรอในทุกมิติ
อยู่ในทีเยอะนะ
ได้
กูตายกูตายกูตาย
สองเลย
ข้างล่างตัวนึงบนตัว
ชีวิตและหนึ่งในภารกิจแบบไว้บนบ่ามิอาจละทิ้งในสิ่งสำคัญประดับเอาไว้ด้วยเหรียญผู้กล้าถึงแม้จะไกลมากและถึงว่าฉันจะไกลบ้างไม่สนว่าใครสร้างให้จำเอาไว้ว่าเสียสละเพื่อใครบ้าง Start the engine สาม สองและจุดระเบิดและอธิษฐานตอนดาวตกมันคือพรอันประเสริฐฝากความห่วงใยให้เธอคนนั้นที่อยู่ในออฟฟิศได้แต่นั่งดูรูปภาพเธอตอนนี้จากในคอมพิวสองนาทีต่อจากนี้ เอส อาร์ พี จะหมดลงและอีกไม่นานคงกลับไปตามหาที่เราได้ตกลงมองเห็นแต่เปลือกโลกและมองไม่เห็นถึงหลังคาดวงจันทร์อยู่ข้างหน้าฉันกำลังไปเก็บมันมาฝากแสงอาทิตย์ว่าฉันโคจรอยู่รอบเธอแต่ถ้าฉันไม่กลับมาทางช้างเผือกคือจุดที่พบเจอและนั่นคือสิ่งเดียวที่ฉันกำลังขาดจำเอาไว้ห่างกันเพียงแค่ฉันบรรยากาศ
เพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน จะรักเพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใด ขอมีเพียงแค่คุณไม่ว่าที่ชาติปางไหน จะมีเพียงแค่คุณ คนเดียว ต่อให้ต้องตกนรกและขึ้นสวรรค์ผ่านมรสุมฟ้าฝนลงทัน
ทิ้งดิศาสตร์
เสมือนอาทิตย์กับจันทร์ยังไงเธอก็ต้องคู่กับฉัน
แก้
การก็ให้เธอนอนฝันดีแม้ในยามที่ยากฉันก็จะคอยพักดีและวันไหนเธอเหนื่อยลงมาเอนกายพัก ping เพราะฉันจะดูแลข้างเคียงตรงนี้
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เธอไม่ได้เธอเป็นเหมือนอากาศเธอหากต้องเสียเธอไปฉันเหมือนไม่รัก Baby let me know เธอจะไม่ลาจากเราอยู่ใกล้กันเพียงนิดแค่ฉันพนามีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหนจะรักเพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใดขอมีเพียงแค่คุณไม่ว่าที่ชาติปางไหนจะมีเพียงแค่คุณ
หน้ากูหน้ากู
เดียวจะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหนจะรักเพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใดขอมีเพียงแค่คุณไม่ว่าที่ชาติปางไหน
มันโยก
จะมีเพียงแค่คุณคนเดียว
ห้าเลือกกูเต็มร้อยกูเลยอ่ะ
Enemy remaining.
เอ้าอยู่หลัง
แค่นั้นแค่นั้นสวยสวยสวย
เสียงมันหน้ากูเลยนี่นี่
Enemy remaining.
มาแล้วมาแล้ว
มันจะดันออก
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าใกล้ไม่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออเออ
โอ้โหไม่ยัง
มดมดมดแอบก่อนก็ได้
ไม่ไม่ไม่กูไหว
ดูลอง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 ดู
ทุกคน
โอ้โหมันจะนั่งหาพ่อมันเหรอวะ
เว้ยได้เหี้ยโง่
ไม้พ่อมึงนี่ยี่เลือไปตายมันยาวอ่อน
ฝันที่มันแสนไกล โอบกอดเธอคนที่เคยอยู่เคียงกายโอบคำร่ำลากับทั้งใจ เธอคือรักเดียวที่ฉันมี โอ้ฟออยากพบอีกครั้ง หนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง
โยโย่ behind that behind
ว่าไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา
ไหว
ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
ตีเลย
หัวขึ้นเลยเฮ้ย
แต่ว่า
ไม่ได้ไฟ
นี่
ไหนไหน
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อน
สองตัวเมื่อกี้สองตัว ป่าเลยป่าเลยสองคนอ่ะมีปืนอ่ะมันมีปืน
Last player standing. One enemy remaining.
ลูกไอ้สัตว์ มาไงอ่ะ
One enemy remaining.
Enough. Here. One by one.
เก็บไว้ดู
One less. My ult's ready. You will not kill my ally.
Three. One enemy remaining.
My ultimate is ready.
เอ้ยอยู่ตรงสไปซ์
ก่อนจะยอมรับว่าเราไปด้วย
สวย เอาเลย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 
อยู่ล้ำอยู่ล้ำอยู่ล้ำ
อยู่ในมอสอง
Enemy remaining.
ไม่รู้อ่ะบีไม่รู้บีไม่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กูเจ็บมาก
มาแล้ว กูแพ้แล้วด้วย
So much for me. Mark three. Give me those back. Give me those back. Our spike carrier is killed. Spike down A.
ไม่ตายได้ยังไงวะฟินิกซ์เนี่ย
One enemy remaining.
ไหนมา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 
เจ้าเป็น เด็กดี
Enemy remaining.
นี่ไง มีเยอะ
เอ้ยรถรถ
เอาไอ้เหี้ย
Spike down mid.
มีมีตรงต้นไม้
เฮ้ย
แล้วเป็นไง ความรักที่ยอม เขา คงไม่ การรอคอ
เบื่อ งงจัง รู้จักไหม
เออ
อยากได้คีย์บอร์ดอ่ะ
คีย์บอร์ดอะไร
คีย์บอร์ดเนี่ย
Give me those back. Give me those back. Spike down. One enemy remaining. Nailed them. My ult's ready.
ไซเฟอร์ทำอะไร
โอเป็นร้อยยี่สิบ
เออกูไม่น่ากด F เลยไอ้สัตว์
ชิวเลย ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เซ็งไง
ไอ้ที่นี่เอาเอาไปดู
กูเจ็บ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 ดิ้งดิ้งดิ้งร้อยยี่สิบ ข้างบนฮุกะข้างบนฮุกะ
ขวาเพื่อน
มากู
หมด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  มีตัวมีตัวมีตัว
เอ้าอยู่หลังกู
โอ้โหไอ้เหี้ย
รอได้นะเพื่อน รอได้นะรอได้นะ
เออ
รับรองมีรับ
ล็อกที่เดียวกันอีก กูจะแม่
กูมีเตะกูมีเตะ
ผมไม่รู้ชัวร์ไหมไม่รู้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่เข้าหา
ตายตาย
กลับไปอยู่กับมึง
เฮ้ยสมุกสมุกโดดแล้วโดดแล้วตัวนึง
เรา
เฮ้ยคุณป้า
One enemy remaining.
มันพีกันน่ะรอได้รอได้
ไม่ใครเทศเลยเหี้ย
รอรอรอให้เมย์ด้วย
หลังไอ้เชี่ย
มาเก็ตตัวนึงมาเก็ตตัว
เจ็บคู่เลย
One enemy remaining.
มาเก็ตมาเก็ตตัวนึงมาเก็ตตาย
มีสองตัวจะโดนกัดตายมาร์เก็ตสองตัว
เคลียร์ไหมเคลียร์
อะไรไม่
ไปเลยข้างล่าง เสียอยู่นี่เสียอยู่นี่
One enemy remaining.
ตายเฮ้ยกูมีจัดมีจัดมีจัดมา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 
One enemy remaining.
นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันตาย
ไอ้เชี่ยนี่เหิมเกริมไอ้สัตว์
เฮ้ยเอ้าไม่ตายไอ้เหี้ยร้อยสี่สิบ
แห
หายอุ้ยนี่หัวเลยเหรอ
อะไรมันโดนบันดาลใจให้มึงหันมาเช็คไว้ไอ้สัตว์
อุ้ยผมจะอุ้ยมาไปมาไปเฮ้ยอุ้ยมาไปเพื่อน
เดี๋ยว
เอ้า
แม้รักยังไงก็รักได้เพียงหัวใจ